วิธีแชร์คลิปจาก TikTok ไปยังสตอรี่ Facebook อันดับแรกเข้าไปที่ TikTok ปึ๊บ หลังจากนั้นเลื่อนหาคลิปที่เราต้องการแชร์ โอเค ตอนนี้ผมก็เลื่อนมาเจอคลิปตัวเองพอดีนะครับนะฮะ ผมก็จะทำการยกตัวอย่าง จะทำการแชร์คลิปของผมเนี่ยไปยังสตอรี่ Facebook นะครับจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับวิธีการแชร์คลิปนะครับ อันดับแรกเลยมาแตะที่การแชร์ครับนะฮะที่เป็นลักษณะลูกศรชี้ไปทางขวานะครับผม นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้แตะเข้าไปครับปึ๊บ ต่อไปให้มาแตะตรงนี้ครับบันทึกวิดีโอแตะเข้าไปครับปึ๊บ หลังจากแตะบันทึกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาแตะตรงนี้ครับ Facebook นะแตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากที่เราแตะ Facebook เสร็จนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้ให้เราทำการใส่ข้อความใส่เอฟเฟกต์ใส่สติกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราทำการใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็มากดตรงแชร์ได้เลยนะครับคุณผู้ชมกดเลยปึ๊บ หลังจากที่เรากดแชร์แล้วนะครับ ก็กดปุ่มโฮมออกจากหน้าจอนี้ไปเลย พอกดออกมาแล้วเข้าไปดูที่ Facebook ครับปึ๊บ นี่ครับ Story Facebook เนี่ยกำลังทำการแชร์อยู่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ทำการแชร์ในส่วนของคลิปจาก TikTok มายัง Story Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ